สวัสดีค่ะแนวทางหวยลาวนะคะในวันที่ 11 เดือนมีนานะคะขออภัยเดือนมีนานะคะปี 64สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรเลข 2 ตัวนะคะ2ตัวบนชุดเดียวเลยนะคะสำหรับสูตรในรอบนี้นะคะจะเป็นสูตรหลักหมื่นคูณด้วย5นะบวกด้วยหลักพันบวกด้วยหลัก10คูณด้วย3นะคะต่อมาสูตรที่2จะเป็นหลักพันบวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย4บวกด้วยหลัก10คูณด้วย4และบวกด้วย2คงที่ย้อนหลังนะคะงวดแรกจะเป็นวันที่25เรามาคำนวณพร้อมกันเลยนะคะสำหรับวันที่25นะคะสูตรแรกหลักหมื่นคูณด้วย5หลักหมื่นเป็น2นะคะ5 2 10ได้0บวกด้วยนะคะหลักพันหลักพันเป็น1บวกด้วยหลัก10คูณด้วย3หลัก10ก็คือ9 9 3 27 7บวก1เป็น8นะคะต่อมาสูตรที่2หลักพันก็คือเลข1บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย4 7 4 28บวกด้วยหลัก10คูณด้วย4 9 4 36บวก2คงที่8บวก1เป็น9นะคะ9บวก6เท่ากับ15 5บวก2เป็น7งวดแรกนะคะ87ผลที่ออกในวันที่1เดือนมีนาก็คือ87ตรงตัวนะคะมาดูงวดที่2หลักหมื่นคูณด้วย5หลักหมื่นก็คือเลข9 9 5 45ได้ตัวหลังก็คือ5บวกด้วยหลักพันหลักพันเป็น9หลัก10คูณด้วย3 8 3 24 5บวก9เท่ากับ14 4บวก4เป็น8และสูตรที่2นะคะหลักพันก็คือ9บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย4หลักร้อยเป็น8 8 4 32บวกด้วยหลัก10คูณด้วย4 8 4 32เหมือนเดิมและ2คงที่2 4 6นะคะ6บวก9เท่ากับ15ได้5ผลที่ออกในรอบของวันที่4นะคะ4มีนาตัวเลข2ตัวท้ายนะคะก็คือเลข85นะคะตรงตัวนะงวดที่3ย้อนหลังงวดที่3วันที่4มีนานะคะก็หลักหมื่นคูณด้วย5หลักหมื่นก็คือ4 5 4 20ได้0บวกด้วยหลักพันหลักพันเป็น7 หลัก 10 คูณด้วย 3 8 3 24 7 บวก 4 เท่ากับ 11 ได้ 1 นะคะ ต่อมาหลักพันก็คือเลข 7 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 4 หลักร้อยเป็น 1 นะคะ 1 คูณ 4 ได้ 4 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 4 หลัก 10 ก็คือ 8 8 4 32 ตามด้วย 2 คงที่ 7 บวก 4 เท่ากับ 11 นะคะ ได้ 1 1 บวก 2 เป็น 3 3 บวก 2 เป็น 5 สำหรับนะคะ ย้อนหลังงวดที่ 3 นะคะ วันที่ 4 เดือนมีนา ตัวเลขที่คำนวณนะคะ ได้ 15 ผลที่ออกในรอบของวันที่ 9 นะคะ 9 มีนาคม ก็คือตัวเลข 51 ในรอบนี้คือสลับนะคะ เป็น 51 กลับกันนะ ต่อมาหลักหมื่นคูณด้วย 5 หลักหมื่นเป็น 3 5 35 บวกด้วยหลักพันนะคะ หลักพันก็คือ 9 หลัก 10 คูณด้วย 3 หลัก 10 ก็คือ 5 5 35 5 บวก 5 เป็น 10 บวก 9 เป็น 19 ได้ 9 นะคะ ต่อมาสูตรที่ 2 หลักพันก็คือเลข 9 บวกด้วยหลัก 10 หลักร้อยนะ ขออภัย หลักร้อยคูณด้วย 4 นะคะ หลักร้อยก็คือ 2 4 2 8 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 4 5 4 20 ได้ 0 บวก 2 คงที่นะคะ 8 บวก 2 เป็น 10 บวก 9 เป็น 19 ได้ 9 สำหรับในรอบของวันที่ 11 นะคะ วันที่ 11 นะ ลุ้นต่อ ก็คือตัวเลขในรอบนี้ตัวเลขชุดเดียวเลยนะคะ ก็คือ 99 นะ ไม่ต้องกลับเลยนะคะ 2 ตัวตรงเลย เลข 99 นะคะ ชุดเดียว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผลที่ได้เกิดจากการคำนวณย้อนหลังนะคะ ก็ตัวเลขไม่เยอะเนาะ เป็นตัวเลขชุดเดียวเลย ไม่มีกลับนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ชอบชุดนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องให้แอดมินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ